โอ้ยน้อ และท่านผู้ฟังเอ๋ย บาดนี้ฟังเด้อซุ่มสาวซื่อ ผู้ไทยหาวน้องพี่ สามัคคีคันแน่นแฟนสามัคคีคันแน่นแฟน เมืองบ้านกะหง อายเอ้ย อายเอ้ย โอ้ยน้อเป็นพระพาบาทเบื้อง จอมราชราชินีแผ่พระบารมีปก ได้ส่งเสริมกันเติมตั้ง หวังให้ชาวบ้านพ้นสร้างแพ้ว่างามขันมัดมี หลายหากมีดอกหลากล้น หลายหากมีดอกหลากล้น ขันสนเสียวแม่นเกี่ยวก็อายเอ้ย อายเอ้ย โอ้ยน้อหลายกะขอนับเป็นร้อยซอยวอยงามเอาเหลือทีช่อหยาดฟ้าคันวานี้ช่อหยาดฟ้าคันวานี้ขันงามพร้อมคู่สู่แนวอายเอ้ย อายเอ้ย
ดนตรีเครื่องทำนองนะครับท่วงทำนองที่ท่านได้รับฟัง
โอ้ยน้อ หลายก็การขันสนแซว มีลายแถวขันซ่อนกายสายไหมเกี่ยวขันขอดโค้งสายไหมเกี่ยวขันขอดโค้งขันงอเหี่ยวแม่นงอแงนอายเอ้ย อายเอ้ย โอ้ยน้อแสน สิบุญเปรียบได้ หลายใดๆบ่มีทอมีบ่อนอคันบอนพลิ้วมีบ่อนอคันบอนพลิ้วหลายละลิ้วเป็นทิวสนอายเอ้ย อายเอ้ย โอ้ยนอสนละวนคันหลายเกี่ยวงามพอปานดังอินแต่งไผได้แงงเบิ่งแล้วไผได้แงงเบิ่งแล้ว บ่มีมือสิเองเป็นอายเอ้ย อายเอ้ย โอ้ยนอคันได้เห็นช่อหยาดฟ้าคันได้เห็นช่อหยาดฟ้า บ่ลืมได้แม่นกะสินอายเอ้ย อายเอ้ย
และขอขอบคุณนะครับคุณพี่นิสาและป่าลันครับทีมงานป่าช่างแม่งนะครับแล้วก็นางมันร้ายครับผมที่รังสรรค์นะครับหาผลงานดีๆนะครับลายบวงสรวงนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมณวันนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ และขอน้องๆนะครับแล้ว และขอน้องๆนะครับถ่ายภาพนะครับสักชุดหนึ่งนะครับผมครับจะได้นี้เลยนะครับโอเค พี่ดวงถ่ายภาพ ขอบคุณมาก
นะครับขอเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพนะครับได้ร่วมกันถ่ายภาพกับนักแสดงนะครับจากอะไรราชภัฏสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับทีมงานอีกครั้งนะครับน้องๆนักแสดงนะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ นะครับแล้วก็ฝึกซ้อมการแสดงโดยท่านดรณัฐปกรณ์อภิมาติรัตน์ครับอำนวยการแสดงโดยทีมงานพี่นิสาและป่าลันนะครับทีมงานป่าช่างแม่งแล้วก็นางมารร้ายครับส่วนผมครับนายต่อเกียรติพันมาครับผู้ทรงคุณวุฒิประจำสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์จากมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับส่วนนักแสดงมาจากมหาลัย ราชภัฏมหาสารคามแต่ มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากนะครับมีท่าน อดีตอธิการบดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอุ้ยนะครับขอโทษนะครับลืมไปว่าไลฟ์สดอยู่นะครับไป ขอบคุณ ขอบคุณนะครับนักแสดงนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับในวันนี้ขอบคุณ เจ้าภาพนะครับผู้ใจดีนะครับคุณนิสารักษา นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะ